ครับสวัสดีครับผมบิวครับสิทธิการอัครพลวัฒน์ครับผม
สวัสดีครับ
รับบทเป็นแบร์ครับผม
สวัสดีครับยุทธครับกฤษดายุทธวีชัยวัฒน์ครับรับบทเป็นบอมครับผม
ในบทบาทของคู่เรานี้ก็คือจะเป็นรุ่นพี่แอบชอบรุ่นน้องครับผม คือผมก็จะตามจีบรุ่นน้องที่ค่อนข้างที่จะเล่นตัวทีเดียวเลยครับ
ครับ ที่เล่นตัวเพราะว่า ยังไม่แน่ใจกับ
ไม่มั่นใจในตัวผม
ใช่ยังไม่มั่นใจในตัว แบร์
<laughs> ครับ
ว่าแบบ ก็คือตอนอยู่มหาลัยก็เห็นแบบ แบร์ชอบไปเล่นกับคนอื่นชอบเจ้าชู้ชอบมีผู้หญิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่มั่นใจครับ
ครับผม แต่ <laughs> รีบแก้ตัว แต่รับรองว่าคู่เรานี่ฟินกวนๆแน่นอนรับรองว่าสนุกครับผม
ใช่ครับ
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม Secret Admirer แอบมองแอบจองรักครับผม เหมือนหรือแตกต่างจากในชีวิต
ก็คือเอาชีวิตจริงมาเล่น
<laughs> ไม่จริงครับชีวิตจริงเป็นคนเรียบร้อยมาก
<laughs> อ่า
แต่ว่าใน character อาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆครับผม ครับ
สำหรับตัวบอมเองนะครับ ก็คือเหมือนกับยุทธตรงที่ เวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะชอบพูดมากใช่แล้วก็แบบ เรื่องของความรักก็คือชอบไม่อยากให้เขารู้ว่าเราไปรักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เหมือน
ก็คือแอบมองแอบจองรักแหละ <laughs>
ใช่ <laughs>
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงเคยครับเคยครับ
เคยครับเคยแน่นอนครับ
รักใสๆสมัยมัธยม
<laughs>
<laughs> เฉลยครับเฉลยใช่ happy ครับ happy
happy ครับผม ก็ฝากสำหรับใครที่แอบรักคนอื่นอยู่นะครับ ก็ ขอให้รุกแรงๆไปเลยฮะ ชอบใครก็ขอให้บอกเขาไปเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
ขิง ตัวเองหน่อยทำไมเราแฟนๆถึงติดตามคู่เรา
อ๋อครับ จริงๆ ทุกคู่มันมี character ของมันอยู่แล้วเนาะส่วนคู่เราจะเป็นแบบว่าคู่ที่แบบก
ใช่ กวนๆใช่
วนๆฟินๆครับผมคู่อื่นก็จะเป็นแบบว่าเป็นดราม่าบ้างมี comedy หน่อยๆเนาะแต่คู่เราจะออกแนวไปทาง comedy เยอะใช่ครับ
ใช่ กวนๆใช่แล้วก็จะมีตัวแม่ของบอมเอง ที่แบบ
คอยชงอยู่ตลอด
ใช่คอยชงให้พี่แบร์
<laughs> ใช่
ใช่ครับ
คือเข้าทางลูกไม่ได้ผมก็เลยเข้าทางแม่เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยจะเป็นสามตัวละครที่มาป่วนกันของคู่ของเราครับ
ใช่ครับ รับรองว่าฟินแน่นอนครับ เพราะเรามีหลายหลายคู่ครับผม
ใช่
ถ่าย teaser แล้วบรรยากาศกองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับโอ้สนุกมากๆเป็นไงบอกไปเลยซีนแรก
โอ้โห สุดยอดซีแรกจูบเลยครับ
<laughs> เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับผม
ก็คือ เวิร์กช็อปตอนแรกเราเวิร์กช็อปได้น้อยมากด้วยเวลาที่แบบสั้นใช่ไหมครับก็คือเราก็ยังไม่ได้เคยเข้าบทคู่กันเลยแล้วทีนี้พอมาถ่าย teaser ปุ๊บจูบเลย
<laughs> ใช่ครับ
เขินไหม
จริงๆก็
ก็มีนิดนึงแหละ
นิดนึงครับแต่รู้สึกเก่งๆมากกว่าใช่แต่พอเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบ
<laughs> ครับ ครับ ใช่พอเราเริ่มสนิทกันเริ่มเข้าขากันแล้วก็สบายมากครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือจากที่
สบายสบายเลย
นะครับ
take เดียวผ่านครับ <laughs>
แต่เดียว <laughs> เยอะไหมไม่เท่าไหร่
หมายถึง love scene เหรอครับ
หมายถึง love scene
ก็นิดนึงครับนิดนึง
มีครับมี หมายถึงอะไร
<laughs>
<laughs> เยอะไหมหมายถึงอะไร ครับผม ก็ฝากติดตามซีรีส์ครับผม Secret Admirer แอบมองแอบจองรักครับผม แล้วก็ช่องทางการติดต่อหรือไม่
เป็น IG ครับ yut.kd ครับผม
เป็น IG ก็ได้ ครับผมของผม Bewber 32ครับ BEWBER 32ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ